สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมกันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นี่เราก็มาเยี่ยมชาวเขาเผ่าเย้า
นะคะมาดูวิธีการทำเครื่องเงินประดับว่าเขาทำยังไงนะครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้นี่เขาก็พร้อมที่จะพูดคุยกับเราแล้วนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ ชาวเขาเผ่าเย้าหรือเมี่ยนที่เราไปสัมภาษณ์การทำเครื่องเงินเพื่อประดับชุดผู้หญิงของเขา อยู่ที่บ้านเขาน้อยหมู่ที่หนึ่งตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งนิยมสร้างบ้านบริเวณที่ลาดชันตามไหล่เขา ผู้หญิงชาวเย้าจะแต่งตัวด้วยเครื่องเงินที่งดงามมาก มีน้ำหนักหลายกิโลกรัม แต่ละชุดจะมีมูลค่าของเครื่องเงินนับแสนบาท จึงทำให้ชายชาวเขาเป็นช่างที่ทำเครื่องเงินได้งดงามมากและหลากหลายรูปแบบ จากการสัมภาษณ์นายขวานทองเจ้าเสรี หรือนายกวานตองแซ่เจ้า นายช่างทำเครื่องเงินชาวเย้า ขณะนี้เขาไม่ได้ทำเครื่องประดับชุดแต่งกายสุภาพสตรีชาวเย้าแต่อย่างเดียว แต่ทำส่งประเทศสหรัฐอเมริกาด้วย สุภาพสตรีชาวเย้าที่เป็นแบบให้เราบันทึกภาพและเป็นนางแบบในการแสดงชุดของหญิงชาวเย้าในชุดแต่งกายที่งดงามราวกับเจ้าหญิงคือคุณสุมาลีงิ้งเสงแซ่เจ๋า น้องสาวนายขวานทองผู้จัดทำเครื่องเงินประดับให้น้องสาวในชุดแต่งงานที่งดงาม โดยเฉพาะผ้าคลุมไหล่ที่มีเครื่องเงินจำนวนมาก ประดับอยู่มีมูลค่ามหาศาลผ้าโพกศีรษะจะพันด้วยเครื่องเงินราวกับมงกุฎ เครื่องเงินจะมีบทบาทสำคัญมากที่สุดในวัฒนธรรมของชาวเย้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานแต่งงานในวันสู่ขอ เฒ่าแก่จะวางกำไลเงินคู่หนึ่งในถาด ถ้าเจ้าสาวเก็บกำไลก็แสดงว่ารับไมตรี เจ้าสาวจะปักเสื้อด้วยตนเองเป็นความภูมิใจ สินสอดการแต่งงานจะเป็นเงิน สามถึงหก แท่งแล้วแต่ฐานะของผู้ชาย เครื่องเงินกับชาวเขาเผ่าเย้าจึงเกี่ยวข้องเป็นจิตวิญญาณของพวกเขาไปตลอดกาล อาจกล่าวได้ว่าไม่มีช่างฝีมือทำเครื่องเงินชาติใดที่มีฝีมือประณีตเสมอด้วยชาวเขาเผ่าเย้า ชาวเขาเผ่าเย้าภูมิใจในวัฒนธรรมการทำเครื่องเงินของเขาตลอดไป การผลิตเครื่องเงินจึงเป็นวิถีชีวิตแท้ๆของเย้าหรือเมี่ยน สืบทอดงานฝีมือการทำเครื่องเงิน ให้เป็นแก่นแท้หรือรากฐานของชาวเย้าที่ไม่รู้ลืมดังที่บรรพบุรุษชาวเย้าสืบทอดและศึกษามานับพันปี นี่แหละคือการทำเครื่องเงิน ประดับเสื้อผ้าสุภาพสตรีที่งดงามที่สุด ที่เราเคยพบเห็นมา ชาวเย้ากับเครื่องประดับเงินอันล้ำค่าค่ะคุณผู้ชมคะจากที่คุณผู้ชมเห็นนี่ก็คือ พี่
ครับก็ผมชื่อขวัญทองฮะ
ขวัญทองนะคะ นามสกุล
จ่าวเสรีครับผม
จ่าเสรี
ครับจ่าวเสรี
จ่าเสรีนะคะ ค่ะอยากทราบขั้นตอนการทำเครื่องเงินว่ามีการทำยังไงบ้าง ช่วยอธิบายให้ฟังนิดนึง
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือตอนแรกมันก็เป็นเงินเป็นเงินเม็ดฮะอย่างอย่างนี้นะฮะ
เป็นเงินเม็ดเหรอคะ
นี่นี่นี่คือเงินแท้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์
เราเราซื้อมา
จัดซื้อมาซื้อจากกรุงเทพมานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เราจะมาทำอะไรเราก็ต้องหลอมก่อน
หลอม
จะเอาน้ำหนักขนาดไหนแล้วก็ไปชั่งชั่งชั่งมาแล้วก็ใส่เบ้าหลอมนี้แล้วก็หลอมเสร็จ
ค่ะ
แล้วเราก็ไปไปทำอะไรจะแปลเป็นรูปปลาอะไรรูปอะไรแล้วก็ต้องมาทำอีกทีหนึ่ง
นี่เราตกแต่งลวดลายเองทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วลายนี่คิดเองด้วยไหมคะหรือว่า
ก็คิดเองฮะ
อืม
มันก็ลายมันก็คืออันนี้มันของแบบชาวใช้เฉพาะชาวเขาแล้วก็มันเป็นแบบตั้งแต่นู่นแล้วฮะตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่นู่นแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มาเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเพื่อให้มันสวยงามขึ้น
แล้วปกตินี่เราทำเครื่องเงินนี่ใช้เพื่อทำอะไรคะ
อ่าที่ทำมานี่
โดยความจริงๆแล้วเนี่ย
จริงๆแล้วก็เอามาใช้แต่งฮะแต่งกายเวลามีการมีงานเช่นงานแต่งอะไรก็ต้องใช้แบบถ้างานแต่งก็ต้องใส่อย่างนี้
อ๋อคือเราจะนำเครื่องเงินมาประดับกับชุดที่ที่ใช้ใช่ไหมคะค่ะค่ะซึ่งถ้าพูดกันนี่คงจะไม่เห็นภาพนะคะคุณผู้ชมซึ่งพี่ขอนทองก็บอกว่าจะสาธิตเล็กๆน้อยๆให้ดูด้วยโดยเริ่ม
เริ่ม <coughs> เริ่มจากใช้นี่เขาเรียกว่าเม็ดเงินนะ
ค่ะ
แล้วก็มาใส่เบ้าหลอมไว้
เบ้าหลอม
เบ้าหลอมแค่นี้แค่นี้พอนะ
ค่ะ
แล้วก็เราต้องใช้ไฟ
ใช้ไฟช่วยอ๋อ
เผาจนกว่าละลาย นานไหม
นานไหมคะใช้เวลา
เวลาหลอมนี่เหรอ
ค่ะ
ก็ประมาณ สักห้านาทีนะฮะ
แบบนี้ ของที่เราจะมาทำนี่เราต้องกะเม็ดเงินไหมคะ
ครับชุดไหนที่ว่าเราจะเอาชุดไหนที่น้ำหนักขนาดไหนเราก็ต้อง ต้องกะ
อย่างสมมุติเท่าที่สาธิตนี่ทำเป็นอะไรออกมาได้บ้างคะเนี่ย
อ๋อนี่เหรอ อันนี้ทำได้
ค่ะ
ทำทำอะไรนะ
ตอนนี้ก็เริ่มละลายแล้วนะคะเห็นเห็นได้ชัดเจนเลย เบ้าหลอมนี่เราทำจากอะไรคะเนี่ย
นี่ คงจะทำจากขี้เถ้านะฮะ
ขี้เถ้า
แล้วนี่ละลายแล้ว
ละลายแล้วเราก็เทลงในบล็อกใช่ไหมคะเนี่ย
ว่าเราทำของพื้นเมืองนี่มันก็คนเขาก็ไม่ค่อยจะ เงินนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อย
เสร็จแล้ว
ทิ้งไว้นานไหมคะ
ก็นี่ก็ติดแล้ว
อ๋อเสร็จเลยออกมาเป็นแท่งอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย
แล้วก็เราจะ เอาอะไรเนี่ยถ้าเราจะเอาแต่สมมติจะเอาปลาหรือจะเอาผีเสื้อ
ค่ะพี่คะเนี่ยหลังจากที่ได้เป็นแท่งแบบนี้แล้วเราต้องนำไปทำอะไรต่อคะ
ครับหลังจากนี้แล้วถ้าเราจะทำอะไรเนี่ยจะทำสมมติว่าจะทำนกเราก็ต้องไปรีดไป
ไปรีด
ครับรีดให้เป็นแผ่นแล้วก็เราก็มาตัดตัดเสร็จแล้วก็แกะแล้วก็ใส่ใส่ดอกทำดอก
อ๋อแสดงว่าไอตอน
เสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
ค่ะขั้นตอนการรีดนี่คือแล้วแต่ขนาด
ครับ
ขนาดใช่ไหมคะ
ขนาดไหน
แล้วแบบที่เห็นนี่ล่ะคะเนี่ย
นี่นี่ลวดฮะดึงดึงลวดมา ทำเป็นดอกเนี้ยดอกเล็กๆเนี่ย ข้างในนี้
ค่ะ
มันมีแป้นอยู่แป้นแป้นดึงมี เอ๊ะ อันนี้นี่ ดึงเป็นลวดแล้วเป็นรีดบางๆรีดมา
นี่ก็คือคือตัวเดียวกับอันนี้หรือเปล่าคะเนี่ยตรงนี้ก็คือตัวเดียวกันแต่ว่ารีด
สุดท้ายเป็นอย่างนี้
เล็กๆเลย แบบนี้เอามาทำอะไรเป็นได้มั่งคะเนี่ย
นี่เอามาทำได้หลายอย่างนะทำห่วงห้อยห้อยปลาอะไรก็ได้แล้วก็ทำดอกนะเนี่ยดอก
อ๋อ
ดอกแบบนี้เอามา
ทำดอกเนี่ยนะคะเนี่ยรอบๆค่ะอยากให้ช่วยลองทำลองทำห่วงสำเร็จอย่างนี้ออกมาให้ดูสักอันได้ไหมคะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่คุณผู้ชมได้ชมขั้นตอนการทำเงินเล็กๆน้อยๆจากพี่ขวานทองแล้วนะคะตอนนี้นี่เรามาดูกันค่ะว่าเครื่องเงินที่ได้ทำสำเร็จแล้วเนี่ยนำมาประดับเครื่องแต่งกายอย่างไรบ้างโดยที่วันนี้เป็นชุดของสุภาพสตรีนะคะ
ครับ นี่ ครับชุดของสุภาพสตรี
เงินที่ได้นี่นำมาตกแต่งตรงไหนบ้าง
คือตั้งแต่เมื่อกี้ที่ผมทำเนี่ยทำสำเร็จก็เป็นอย่างนี้นะแล้วแต่ว่าจะทำ
เริ่มเริ่มจากศีรษะเลยก็ได้ค่ะตรงนี้นี่นี่เราทำเองทั้งหมดเลย
เริ่มจากศีรษะครับ ทำเองครับ
ค่ะเขาเรียกเรียกอะไรคะ
นี่เป็นถ้า
ขอใช้เป็นภาษาเย้าเลยแล้วกันค่ะ
ชื่อ อ่าชื่อไทยก็ไม่รู้ว่า
ค่ะ
ชื่ออะไรนะแต่เป็นถ้าชื่อยาวก็เป็นเขาเรียกว่า งองหลิมฮะ
อะไร
งองหลิม
หงองหลิม
ครับ
ค่ะคล้ายๆกับสายสายพัน
ครับพันพัน
บนศีรษะนี่ จริงๆแล้วตรงนี้นี่พันเพื่ออะไรหรือเปล่าคะ
ก็เพื่อความสวยงามนั่นเลยฮะ
อ๋อเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะคะแล้วนี่ก็คือตรงที่ตกแต่งนี่นะคะที่เห็นก็คือห่วงที่ทำตั้งแต่ตอนแรกนะคะเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนจากตรงนี้จากตัวปลาเป็นรูปแบบนี้ค่ะนอกจากนั้นแล้วเงินที่ใช้ยังมีส่วนอื่นอีก
ครับ ก็มีฮะมีหลายชิ้นชิ้นชิ้นนี้นะฮะนี่เป็นอีกชิ้นหนึ่ง
ค่ะ
นี่เขาเรียกว่าจวน
ตะวันลิม
จวนลิม
ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็น่าจะคล้ายๆกับสร้อยคออย่างเงี้ยแล้วตรงนี้ล่ะคะเนี่ย
ครับ อ่าตัวนี้ตัวนี้เขาเรียกว่าจวาน
จวาน
ครับภาษาเป็น
ตะวันเป็นกำไลคอค่ะ
กำไลคอนะคะ
กำไลคอนะแต่เป็นภาษาของเรา
อันนี้ก็ ลักษณะคล้ายๆสร้อยคอแต่อันนี้เป็นกำไล
ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วนี่ล่ะคะด้านข้างอันนี้สวยมากๆ
นี่คง เป็นเขาเรียกเขาเรียกกันว่าซองซองปุ๋ย
สอมปุ๋ย
ครับแต่ถ้าภาษาไทยคงเรียกว่าเป็นผ้าคลุมอะไรอย่างนั้นแหละ
อ๋อผ้าคลุมคล้ายๆลักษณะผ้าคลุม
ลักษณะ
ค่ะผ้า
ไหล่
ผ้าคลุมผ้าคลุม
คลุมไหล่ประมาณนี้
ประดับด้วยเงินอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ค่ะแล้วลายที่ตกแต่งนี่แบบนี้เขามีเรียกชื่อเรียกไหมคะ
มีฮะ
อย่างอย่างตรงนี้ก็ได้ค่ะ
นี่ตัวอ่าตัวนี้เขาเรียกว่าก็ดอกฮะเขาเรียก
เป็นดอก
ยัน
เงิน
อ่าปีดมปีดมเปียง
ค่ะ
ดอกส้มโอ
ดอกส้มโอ
ดอกส้มโอนะคะค่ะแล้วอันนี้ล่ะคะแหลมแหลม
ครับ ตัวนี้นี่ภาษาไทยคงไม่มีแต่ภาษาที่เราเรียกกันว่ายันกบ
ยันกบ
ครับ
ค่ะ นอกจากนั้น นอกจากตรงนี้ที่เป็นผ้าคลุมไหล่แล้ว
ครับ
ตรงนี้เป็นช่วงเชื่อมเชื่อมต่อกันไหมคะเนี่ยหรือว่าเชื่อมต่อกันนี่คือชิ้นเดียวกันเหรอเนี่ย อ๋อ ค่ะนอกจากนั้นแล้วยังมีมีตรงไหนอีกไหมคะที่เป็นเครื่องเงิน
มันอยู่ข้างในมีอยู่หน่อยนึง
อ๋อข้างใน
เอ่อนี่ต้องแกะให้ดูหน่อย
อ่าฮะนี่นี่นี่อะไรคะเนี่ย
เป็นกระดุม
อันนี้เป็นกระดุมอะค่ะ
อ๋อกระดุม
ถ้าเป็นผู้หญิงต้องใช้กันทุกคนนะตัวนี้
นี่ติดอยู่กับเสื้อหรือว่าต่างหากคะเนี่ย
ติดอยู่กับเสื้อ
ติดอยู่กับเสื้อเลย
มันมีตะขอเกาะ
กระดุม
ต้องใช้กระดุมเหมือนกระดุมเหมือนกระดุมเสื้อปกติอย่างเงี้ยนะคะ
ถ้าถ้าเสื้อยาวก็ต้องใส่อย่างนั้น
อ๋อถ้าเป็นคนยาวนี่จะใช้กระดุมเงินหมด
ครับ
เหมือนอย่างผู้ชายนี่กระดุมก็จะเป็นเงินนะคะเนี่ย
กระดุมเงิน
ค่ะนี่ตกแต่งลายมันจะถึงนี่เลย ค่ะพี่ขอนทองคะนี่ตรงนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
ครับนี่ก็คือสายฮะสายสาย
คือตัวเดียวกันกับผ้าคลุมไหล่
แต่ทีนี้ตรงปลายนี่ก็มีการตกแต่ง เล็กๆน้อย
ๆค่ะ เขาเรียก เขาเรียกอะไรคะเนี่ย
นี่เขาเรียกว่าสุกปิดกองเลยครับ
ค่ะ ก็จะอยู่ด้านหน้า
ทั้งทั้งชุดเรียกอะไรทั้งชุด
ทั้งชุดนี่แหละฮะ แค่นี้เองป่ะ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยเหรอ
ไม่มีชื่อไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีชื่อเรียกแต่ปกตินี่แต่งตัวกันแบบนี้หรือเปล่าคะ
ครับ ไม่ไม่ค่อยใส่ฮะถ้ามีการมีงานก็ใส่
อย่างเช่น
มันเป็นชุดหนักมาก
เป็นชุดประจำเผ่า
มัน มันหนักมากถ้าเรา ธรรมดาแล้วก็ใส่ไม่ได้
ส่วนใหญ่จะใส่ในในวันอะไรบ้าง
เช่นวันงานแต่ง
งานแต่งปีใหม่นี่ อ๋อส่วนใหญ่จะจะมีสองงานนี้
ครับ
ถ้าแต่งงานแล้วกับยังไม่แต่งงานนี่แต่งตัวเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เหมือนกันนะฮะ ราคาชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยประมาณเท่าไหร่โดยประมาณ
ชุดนี้ ทั้งหมดก็ประมาณสักแปดหมื่น
ค่ะและช่วงท้ายรายการนี้นะคะคงต้องถามพี่ขอนทองนะว่า วัฒนธรรมของคนเย้าเนี่ยนอกจากการทำเครื่องเงินหรือว่าเครื่องแต่งกายแบบนี้แล้วนี่ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างคะ
ครับก็ สำหรับเผ่าเย้าของเราก็การละเล่นอะไรก็ไม่ค่อยมีที่ว่า เหมือนเผ่าอื่นแต่ก็มีมีบ้างอยู่เช่นเวลาปีใหม่แล้วก็ ย้อมไข่แดงแจก
ค่ะ
แจกแจกกันซึ่งเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่กัน หนึ่งปีนะหนึ่งปีสุดท้ายแล้วนี่เราให้ไปให้กับความขวัญอะไรก็ เป็นไข่แดงเพื่อเป็นสิริมงคล และนอกจากนั้นนี่ก็ ประเพณีก็ดั้งเดิมก็ คงยังอยู่นะฮะที่ สมัยคุณปู่คุณย่าเขาทำกันมาเช่น เรียกขวัญ หรือว่า สะเดาะเคราะห์ต่ออายุอะไร ก็มีอยู่
ค่ะส่วนทางด้านน้องผู้หญิงนะคะเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรคะ
ชื่อชื่อสุมาลีค่ะ
ค่ะชื่อไทยชื่อสุมาลีนะคะ
ชื่อยาวชื่องิ้งเสงค่ะ
งิ้งเสงนะคะคิดว่ามีมีวัฒนธรรมอะไรที่นอกเหนือจากที่พี่ขวัญทองพูดเมื่อสักครู่นี้ที่น่าสนใจของชาวเขาเผ่ายาวบ้าง
ก็นอกจากนั้นก็จะมีการ
ซิห้างเบอร์ชิเจียเจียจีหวือทรง
เอ่อ รับ รับขวัญหรือว่าอย่างเช่นปีใหม่อะไรนี่ก็มีการ
ไม่ใช่เทศกาล
ค่ะเทศกาลนะคะ เทศกาลนี่มี
มีการทำขนมอะไรอย่างนี้
มีการทำขนมค่ะห่อขนม จะ
ค่ะ
ขนมพระจันทร์
ขนมพระจันทร์ <laughs> จะจะไม่เหมือนของคนไทยนะคะ
ใหญ่ๆ
ขนม
ค่ะ
จะแบบเป็นแป้งปั้นมากลมๆแค่นั้นนะคะ
อืม แล้วเคยได้ยินพวกอย่างข้าวเฟิร์นอะไรนี่เป็นอาหารของของคนยาวไหมหรือว่าหรือว่าทั่วๆไป
อืม ก็เป็นของคนเย้าด้วย
ที่เขาทานกัน
แต่ก่อนก็รู้สึกว่าจะเป็นของคนจีนกับเย้านี่มันรวมกันนะคะ
ค่ะ ยังยังทำทานกันอยู่ไหมยังมีทานกันอยู่
ค่ะยังทำกันอยู่ค่ะทุกวันนี้ก็ยังมีกันอยู่ค่ะ
ค่ะ
ตาตามตลาดนี้ก็มีขายค่ะ
ค่ะ และอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการในวันนี้ไหมคะ เริ่มจากพี่ก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ ก็ อยากจะให้ ท่านผู้ชมทุกท่านฮะที่ถ้าเห็นภาพนี้แล้วก็ ที่ท่านให้ท่านมาเที่ยวที่ กำแพงเพชรนะฮะของลานนี้มีอะไรสวยๆงามๆให้ท่านชมนะครับ
ค่ะ ทางด้านน้องสุมาลีมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมบ้างไหมคะ
ก็ ก็อย่างพี่ขวัญทองนะคะแนะนำว่าแบบถ้ามีอะไรแบบมาเที่ยวนะคะ
เช่นมีน้ำตก
ผ่านมากำแพงเพชรก็แวะมา ที่คลองลานนะคะ มีวัฒนธรรมให้ดูแต่งชุดสวยๆ แล้วก็มีน้ำตกด้วยค่ะ น้ำตกคลองลานค่ะ
ค่ะ ทางด้านอาจารย์มีความเห็นเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาดูวัฒนธรรมเรื่องการทำเงินของชาวเขาเผ่าเย้า
ครับ เรามีโครงการที่จะ นำนักท่องเที่ยวเข้ามาชมคลองลานนะฮะ มาที่ศูนย์ชาวเขามาที่เผ่าม้งเผ่ายาวและทุกเผ่าในบริเวณนี้นะครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็มาทำรายการนี้เพื่อที่จะเผยแพร่ออกไปก่อนให้คนได้รู้จักมากขึ้นและจะรักษาวัฒนธรรมประเพณีของชาวเขาเผ่ายาวนั้นสืบต่อไป ก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่เป็นการเริ่มต้นที่จะทำให้คลองลานนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของกำแพงเพชรให้ได้นะครับ
ค่ะ
ก็จะได้มี หนุ่มสาวคู่นี้ได้ช่วย เป็นตัวละครเอกนำเสนอกับประชาชนทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะแล้วเท่าที่อาจารย์ดูอาจารย์คิดว่าวัฒนธรรมที่ ทั้งสองท่านได้พูดมาเมื่อสักครู่นี้นี่จะสูญหายไปไหมคะอาจารย์
ก็เป็นห่วงอยู่นะฮะที่เรามาทำรายการนี้ก็สาเหตุหนึ่งว่าเราเป็นห่วงว่าอย่างชุดอย่างนี้เราจะไม่เห็นง่ายๆแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จะแต่งตัวกันอย่างธรรมดา ถ้า ถ้าชาวเขาเห็นความสำคัญแต่เท่าที่ดูจากเผ่ามงก็ดีเผ่ายาวก็ดีเนี่ยผมเห็นว่าเขารักษาวัฒนธรรมไว้ได้
ใช่
ด้านจิตใจเนี่ยได้แต่ทางทางกายนี่เกือบจะไม่ได้แล้วนะฮะเกือบจะไม่ได้แล้วก็อยากจะฝากว่า
ค่ะ
จุดนี้เป็นจุดสำคัญที่สุดเป็นภูมิปัญญาที่พ่อแม่บรรพบุรุษส่งมาให้เนี่ยถ้ารักษาไม่ได้เนี่ย เราจะเสียดายอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะมันสิ่งสูงค่าและมันไม่มีที่อื่นอีกแล้วขนาดนี้ถ้าหมดจากนี้กลายเป็นคนพื้นราบไปหมดก็จะน่าเสียดายฮะเสียดายอย่างยิ่งเลยครับ
ค่ะ และที่สำคัญก็เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมที่น่าศึกษาแล้วก็น่าสนใจ หากใครที่แวะผ่านมาที่อำเภอคลองลานก็สามารถแวะมาเที่ยวชมได้ ตรงนี้นี่เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ยแถวนี้
หมู่บ้านฮะ
ในบ้านล่ะ
หมู่บ้านหมู่บ้านอะไรคะ
บ้าน บ้านยาวเขาน้อยฮะ
บ้านเย้าเขาน้อยนะคะ ซึ่งก็ยินยินดีต้อนรับด้วยใช่ไหมคะ หากใครจะมาเที่ยวชม
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นี่เวลาของรายการของเราก็หมดลงแล้วนะคะ เราทั้งสี่ท่านนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ